เปิดตาแล้วดูให้ชัดๆสิ ว่าฉันเป็นใคร
เธอ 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 จะเป็นใครก็เรื่องของเธอ อย่ามาทำตัวตีสนิทกับฉันเลย
ก็ได้ ไม่แปลกที่คุณจำฉันไม่ได้แต่คุณ คงไม่รู้จักฉินมู่ใช่ไหม
พูดถึงคุณฉินทำไม เขามีตำแหน่งใหญ่โตในเฉิงชีกรุ๊ป ขนาดผมยังได้เจอสองสามครั้งเอง
ฉินมู่ เป็นเลขาของฉันเอง
<laughs> ว่าไงนะ อย่างเธอเนี่ยนะ แม่บ้านอย่างเธอนะกล้าพูดว่าคุณฉินเป็นเลขาเธออย่างนั้นเหรอ ฝันไปเถอะสารรูปอย่างเธอ ไม่คู่ควรกับรองเท้าของคุณฉินด้วยซ้ำ
<laughs> โอ้ยคำเกือบขิดอยู่แล้วหน้าไม่อายจริงๆ
โมทำอะไรอยู่เรียกเอาตัวคนจนสองคนนี้ออกไป และอย่าทำให้เฉิงชีกรุ๊ปต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงล่ะไปซะไป ไปเลย
ไอ้คนเลว ทำกับแม่ฉันแบบนี้ได้ไง
ออกไปซะไอ้เด็กเหลือขอ
เฉิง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 
เสี่ยวจุนเจียคุณกล้าทำร้ายคนอื่นได้ยังไง
มีใครเห็นบ้างแล้วว่าฉันเป็นคนทำแต่ฉันว่านะเธอนั่นแหละเป็นคนผลักเด็กนั่น
พูดแบบนี้ได้ยังไง
เอาละ บัตรใบนี้มีเงินหนึ่งแสนแค่เธอบอกว่ายายนั่นเป็นคนผลักลูกของเธอเงินนี่ก็จะเป็นของเธอโอเค
เสี่ยวจุนเจียกล้าพูดออกมาได้ยังไง พี่ชุนไม่พี่
เธอค่ะ เธอเป็นคนทำร้ายเฉิงเฉิง ขอโทษนะน้องฟางเพื่อเฉิงเฉิงแล้วฉันทำได้ทุกอย่างไว้ชาติหน้าจะยอมเกิดเป็นทาสเธอเพื่อชดใช้ความดีของเธอนะ
พี่ชุนเมยพี่ไม่ผิดหรอก เพราะพวกเขาต้องหากล่ะ
เพราะว่า ฉันจนต่างหาก ฉันช่วยลูกตัวเองไม่ได้ฉันสมควรโดนลงโทษ แม่ครับ เฉิงเฉิง เป็นไงบ้าง อืม
เฉิงเฉิงเธอโอเคไหม
ผมจำได้แล้วครับแม่ผมเห็นผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในห้องล็อกเกอร์และเอาสร้อยไปใส่ไว้ในล็อกเกอร์พี่ฟางเธอไอเด็กเหลือขอกล้าโกหกและใส่ร้ายฉันเหรอ ฉันจะตีให้ตายเลย
ยูนานา เด็กโกหกไม่เป็นหรอกนะยอมรับเถอะว่าคุณอยากใส่ร้ายฉัน
ฉันใส่ร้ายเธอเหรอฮะ ฉันจะต้องการอะไร จากแม่บ้านอย่างเธอน่ะพูดไปใครจะเชื่อว่าฉันใส่ร้ายเธอ
เอาคืนมาเนี่ย
เอ๊ะ ผู้จัดการเสี่ยวคุณสัญญาเหรอว่าจะให้เงินนี้เป็นค่ารักษาเฉิงเฉิงนี่แล้วทำไมถึงเอาคืนล่ะ
เธอเชื่อที่ฉันพูดอย่างนั้นเลยว่าจะยกเงินนี่ให้พวกคนจนนี่จริงๆเลยทั้งสกปรกทั้งโง่ต่อให้ลูกเธอรอดก็คงอยู่ได้ไม่นานทำไมฉันต้องยอมให้เงินคนตายด้วยไว้แต่งงานศพหรือไง
ทำไมถึงใจดำขนาดนี้ ลูกของฉัน ลูกฉันยังไม่ตายสักหน่อย
เสี่ยวจุนเจียคุณเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลทำไมถึงพูดแบบนี้หลังจากนี้ฉันจะไล่คุณออก
<laughs> เธอเนี่ยน่าจะไล่ฉันออกเหรอ ฉันสิต้องไล่เธอออกนะ ฉันจะส่งเรื่องไปที่บริษัททุกแห่ง จากนี้ไปเธอไปเป็นแม่บ้านที่ไหนไม่ได้แล้ว ไม่มีบริษัทไหนยอมจ้างเธอหรอก
ได้ เสี่ยวจุนเจีย คุณจะต้องเสียใจที่พูดอย่างวันนี้
เฮ้ย
นี่ชินมู่ฉันให้เวลาสิบนาทีทำเรื่องไล่เสี่ยวจุนเจียออกเดี๋ยวนี้
<laughs> ดูสารรูปของเธอก่อน ถ้าไม่รู้ล่ะก็คงคิดว่าเธอเป็นคุณฟางของเชิงฉีกรุ๊ปแน่ แสดงได้เนียนจริงๆ
ถ้าเธอคือคุณฟาง ฉันก็คงเป็นพ่อของคุณฟางแล้วล่ะ
ถ้างั้นฉันก็คงเป็นแม่ของคุณฟาง
กล้าดียังไงถึงพูดแบบนี้
กล้าดียังไงเหรอ เธอบอกว่าคือคุณฟางเหรอ พิสูจน์ได้ไหมว่าเรื่องจริง น้องฟาง ฉันยอมรับน้ำใจเธอนะ แต่อย่าโกหกแบบนี้ แล้วบอกว่าเป็นคุณฟางเลย ถ้าไม่รีบขอโทษพวกเขา แล้วพวกเขาเอาเรื่องขึ้นมา เธอจะไม่มีอนาคตเอานะ
พี่ชุนเมยฉันก็คือประธานฟางจริงๆนะ
ทำไมถึงยังพูดแบบนี้อีก คนอย่างประธานฟางจะมาทำอะไรที่บริษัทเล็กๆแบบนี้
แต่ว่าฉันคือ ก็ได้ฉันจะโทรตามฉินมู่ให้เขามาพิสูจน์ตัวตนของฉัน
ไม่มีทาง เธอจะหาคนอื่นมาสวมรอยสินะ รู้ไหมว่าคุณฉินเป็นใคร เขาเป็นถึงรองประธานบริษัท เขาจะมาที่นี่ได้ยังไงกัน ฉันคิดว่าเธอเนี่ยทั้งจนและเพ้อเจ้อกล้าพูดมาได้ว่าเป็นท่านประธาน แถมจะให้คุณฉินมาที่นี่ด้วย ตลกชะมัดเลย
<laughs> นั่นสิ เอางี้ไหมล่ะ ถ้าคุณฉินมาที่นี่ ฉันจะยอมแก้ผ้าวิ่งรอบบริษัทเลย แต่สมมติว่าถ้าคุณฉินไม่มาที่นี่ฉันจะต้องถอดเสื้อผ้าออกทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วไปรับใช้ฉันที่ห้องทำงานตกลงไหม
อวดดี
กล้าทำฉันขายหน้าเหรอ
กล้าดียังไงถึงตบฉัน
ทำไมถึงตบเธอน่ะเลยคิดว่าตัวเองเป็นประธานฟางใช่ไหม ถ้าเธอเป็นท่านประธานจริงๆ ฉันจะยอมคุกเข่าและคลานเข้าไปขอโทษเธอเลย
กล้าพูดแบบนั้นได้ยังไงเสี่ยวจุนเจีย